สงครามเย็น คือ สงครามที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง และเป็นสงครามที่มีการยืดเยื้อยาวนานที่สุด ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำไมถึงเรียกว่าสงครามเย็น ก็เพราะว่ามันคือสงครามตัวแทนที่ชาติมหาอำนาจทั้งสองฝั่งไม่ได้รบกันเองโดยตรง แต่กลับการใช้ชาติตัวแทนเล็กๆรบกันเอง ซึ่งไม่ดุเดือดเลือดร้อนเหมือนกับสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมา จึงถูกเรียกว่าสงครามเย็นนั่นเอง รู้หรือไม่ว่าสงครามเย็นนั้นเกิดจากการตกลงกันไม่ลงตัวระหว่างโซเวียตและสหรัฐอเมริกาในการแบ่งเขตยึดครองเยอรมัน ซึ่งหลังจากเยอรมนีแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรก็ได้แบ่งเยอรมันออกเป็นสี่ส่วน แต่ละประเทศจะเข้ายึดครองเยอรมันแต่ละส่วนเป็นของตนเอง แต่เมืองหลวงกรุงเบอร์ลินไปอยู่ในเขตของโซเวียต ซึ่งเกิดความไม่ยุติธรรมสำหรับประเทศที่เหลืออีกสามประเทศ โดยสงครามครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้สู้รบกันเองโดยตรง แต่กลับใช้การเผยแพร่อุดมการณ์ทางการเมือง การโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ และการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีอวกาศด้านการทูตและด้านการทหาร เลยเกิดสงครามตัวแทนขึ้นมา คือสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญคือ หนึ่ง การแข่งขันอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายคอมมิวนิสต์ สอง การเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของโลก สาม ความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจ
และต่อมาก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือ หนึ่ง การเกิดกำแพงเบอร์ลินขึ้นเนื่องจากโซเวียตไม่พอใจอเมริกา ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และถูกทำลายลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สอง สงครามเกาหลีเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในปัจจุบันเกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์ และเกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตย สาม สงครามเวียดนาม สงครามเวียดนามเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นสงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ และในปัจจุบันเวียดนามปกครองในระบบคอมมิวนิสต์ และสี่ วิกฤตการณ์ขีปนาวุธในคิวบาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และในปัจจุบันประเทศคิวบาก็ได้ปกครองในระบบคอมมิวนิสต์ และต่อมาก็คือด้านนโยบายของแต่ละสองฝ่าย ในช่วงสงครามเย็นจะแบ่งออกเป็นสองด้าน หนึ่ง ระหว่างด้านเศรษฐกิจและด้านการทหาร ด้านเศรษฐกิจเป็นปกครองประชาธิปไตย จัดแผนการมาร์แชลล์ขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของฝ่ายชาติสมาชิกของตนเอง และฝ่ายคอมมิวนิสต์ ได้จัดตั้งองค์กรโคมิคอนขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจและสนับสนุนชาติสมาชิก และต่อมาคือในด้านการทหาร ฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สนับสนุนทางการทหารของประเทศสมาชิกและพันธมิตร ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกัน ได้จัดตั้งสมาชิกสัญญาวอร์ซอขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนของชาติพันธมิตรเหมือนกัน
และต่อมาก็อยู่ในช่วงของการสิ้นสุดของสงครามเย็นแล้ว จะเป็นช่วงการผ่อนคลายความตึงเครียดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยที่สหรัฐอเมริกาและโซเวียตทั้งสองฝ่าย ได้เริ่มปรับนโยบายการแข่งขันทางอำนาจ และได้เสริมสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในเวลาต่อมา หลังจากนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มี ฮาอิล กอร์บาซอฟ ประธานาธิบดีสหภาพโซเวียตได้ประกาศใช้นโยบายกลาสนัส เปเรสทรอยกา เพื่อให้สหภาพโซเวียตนั้นเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นและมีการเจรจายุติสงครามการขัดแย้งระหว่างโซเวียตและสหรัฐอเมริกามากขึ้น และต่อมาก็ได้มีการเจรจายุติความขัดแย้งของอเมริกาและสหภาพโซเวียตอยู่หลายครั้ง หลังจากการเจรจากันเสร็จสิ้นก็นำไปสู่การสิ้นสุดของสงครามเย็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตก็ได้ล้มละลายลง ซึ่งในปัจจุบันก็เหลือเพียงประเทศรัสเซียเพียงเท่านั้น และได้ปกครองด้วยระบอบสหพันธ์สาธารณรัฐกึ่งประชาธิปไตย
โลกาภิวัตน์หมายถึงกระบวนการที่ประชากรของโลกถูกหลอมรวมกลายเป็นสังคมเดียว กระบวนการนี้เกิดจากทรงอิทธิพลร่วมทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี สังคม วัฒนธรรม และการเมือง โดยไม่ว่าจะอยู่ ณ จุดใดสามารถรับรู้ สัมผัส หรือรับผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง สืบเนื่องมาจากการพัฒนาระบบสารสนเทศเป็นต้น เมื่อโลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาได้ขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวของโลกนี้ เป็นผู้นำแห่งโลกเสรีประชาธิปไตยและศูนย์กลางทุนนิยม ดังที่ฟรานซิส ฟูกุยาม่า เจ้าของผลงานเขียนอันเลื่องชื่ออย่างจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ และมนุษย์คนสุดท้าย มองว่าเป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์เสมือนชัยชนะของประชาธิปไตยและระบบทุนนิยม ที่ก้าวเข้ามามีบทบาทขับเคลื่อนโลกสมัยใหม่แต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่ซามูเอล ฮันติงตัน นักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันทำนายว่าหลังยุคสงครามเย็นจะเป็นการปะทะกันทางวัฒนธรรมมากกว่า
ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชได้ผลักดันจัดระเบียบโลกใหม่ โดยสาระสำคัญคือความเป็นประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน สิ่งแวดล้อม การค้าเสรี ลิขสิทธิ์และสิทธิบัตร แต่ก็ยังมีประเทศที่ยังเป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐอเมริกา ไม่ยอมให้มหาอำนาจที่มีอิทธิพลเหนือนโยบายของตน เช่น เกาหลีเหนือ พม่า อัฟกานิสถาน อิหร่าน อิรัก ซีเรีย ลิเบีย เวเนซุเอลา เป็นต้น ส่วนมากจะเป็นกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงที่ถูกมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตย และไม่ปรับตัวสู่สมัยใหม่แบบอเมริกัน ชาติเหล่านี้จะถูกสร้างมาให้เป็นภัยต่อโลก เพราะเพื่อใช้นโยบายปกครองประเทศที่เอื้อประโยชน์และเป็นไปตามความต้องการของสหรัฐ ความหวังของโลกที่ไม่ต้องการเห็นสงครามครั้งใหญ่ระหว่างรัฐมหาอำนาจ เพราะอาจนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ แต่ความหวังก็ไม่สามารถเกิดขึ้นจริง เพราะโลกต่างเผชิญกับปัญหาสงครามมาตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมา ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่หนึ่งในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สงครามโคโซโวปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหตุการณ์ในวันนั้นก่อเกิดวินาศกรรมตึกเวิลด์เทรด สงครามอัฟกานิสถาน คศสองพันหนึ่ง และสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่สอง คศสองพันสาม จนไปถึงเหตุการณ์อาหรับสปริง ที่เริ่มจากพ่อค้าหาบเร่ชาวตุนิเซียเผาตัวเองตายเมื่อวันที่ สี่ มกราคม คศสองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะลุกลามไปยังหลายประเทศตะวันออกกลางและเป็นสาเหตุสำคัญเกิดการโค่นล้มในรัฐบาลอียิปต์ ตุนิเซีย และเยเมน บางประเทศเป็นเหตุการณ์วุ่นวายในการประท้วงรัฐบาลของตนเอง แต่บางประเทศรุนแรงถึงขั้นเลิกสงครามกลางเมืองเลยทีเดียว ซึ่งในบางเหตุการณ์สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรต่างเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างด้วย โดยเฉพาะเรื่องน้ำมัน แม้ในกระแสโลกาภิวัตน์ที่เชื่อมโยงด้วยอินเทอร์เน็ตทำให้การรับรู้ข่าวสารเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาอื่นๆตามมาไปด้วย อาทิ การค้ายาเสพติด การฟอกเงิน อาชญากรรมข้ามชาติ การโจมตี ทางไซเบอร์ ปัญหาการก่อการร้าย การแพร่ระบาดของโรคต่างๆ เช่น ซาร์ส ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า อีโบลา เมอร์ส เป็นต้น ภัยจากธรรมชาติ ภาวะโลกร้อน และการไหลบ่าของวัฒนธรรมจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่ง
ในด้านเศรษฐกิจแต่ละประเทศมีการรวมกลุ่มเป็นเขตเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มอำนาจในการต่อรอง สร้างความมั่งคั่งให้กับภูมิภาค จนในบางครั้งก็นำไปสู่สงครามผลประโยชน์ เกิดการปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจจากทุนนิยมเสรีไปเป็นทุนนิยมโดยรัฐ โดยจัดให้รัฐวิสาหกิจเข้าควบคุมกิจการสำคัญๆในประเทศ รวมถึงตั้งกองทุนหน้าชาติเพื่อไปลงทุนในกิจการสำคัญๆทั่วโลก สร้างตลาดโลกในรูปแบบการลงทุนที่ไร้พรมแดน และความที่เศรษฐกิจโลกมีการเชื่อมโยงถึงกันก็ส่งผลให้ในบางครั้งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ขึ้น เช่น วิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตซับไพรม์ หรือที่รู้จักกันในประเทศไทยว่า วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ และยังมีปัญหาเรื่องการค้าที่ไม่เป็นธรรม มีการกีดกันการค้าในรูปแบบข้อกำหนดต่างๆอีกด้วย